สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องซีบีครับ อีหล่ามาแล้วอีหล่ามาแล้ว
หักมาเลยหักมาเลยยาวมายาวมา หักมาเลยอีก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 ได้อีกอย่าไปโยกหน้าอีกอีกอีก
เพื่อเปิดหลังแล้วชิดรถคอยรถพ่อพ่อ พอแล้ว เปิดได้แล้ว หลังเวทีครับติดถนนครับ โอ้ยังกันเลย ไผลงก่อนหมู่เอา ไผสิลงก่อนหมู่เอา ปิดก่อนว่าซั่น
ก่อนที่สิมาฮอดงานนี่ ก็มีฝนตกพูดหนักเลย งานอย่างนี้พ่อเอกสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แขนไปเลยเนาะที่ผมมาทางนี้ป๊าด มาไม่กี่ความ มาหอดโอ้ โชคดีเลยสาวน้อยเพชรแพง
แม่น
เป็นคือเวิร์งไหมครับที่นี่ เป็นคือเวิร์งเลย หันที่มานี่ตกหนัก พ่อเอกก็จะไปเช็ค
ย่ำบิดนี่มันนี่นี่มันมองดีเลยเออมองดีมันจ้องใช้กัน
มันจะเดี๋ยวตรงนี้หายมันก็โอเค
มองเดียว
เออมันเริ่มเป็น
ว่าจะบีบของโต๊ะเขาปวดไว้
ซื้อไหมครับนั่นหยัง
จักจำบ่ได้ เราไปจ้างมือเขาเหรียญโยนประจำบ่ได้
ส่วน ไปอาบน้ำอยู่เฮือนส่วนไปกินข้าวอยู่เฮือนก็บ่ไปโอ้ย ผสมเป็นอ้ายฮักเอ้ยฮัก
เอ้า
เทิงคู่ สองเสี่ยว
เจ้าอยู่ข่อยมีธุระ
บัดเวลาข่อยน่ะนะ อยู่ใกล้ปานใดเฮาก็โทรหาอยู่ใกล้ปานใดเฮาก็โทรเอิ้น
ข่อยโทรหาเจ้าแต่เมื่อคืนจะบี้
เป็นห่วงยันบ่ได้กินข้าวกับวังพอง
ข่อยย่าน
สั่งกับข้าวกับน้ำไว้ทา จนลุงกับป้าหายว่าโอ้ยสิปิดร้านก็บ่กล้าปิด ย่านอ้ายขมอดบ่ได้กิน
นั่น
ย้อนหลานชายมาสั่งไว้ เอา
คืนข่อยก็โทรหาเจ้าตลอดข่อยย่านเจ้ารับในหูจักบ่
แต่ว่า แต่ว่าจังไดก็ขอบคุณอ้ายชายนะครับ ร้านลุงหนวดราบก้อย รัตนบุรี
อ่า
ตรงขามพิกัดครับตรงขามวิทยาลัยเทคนิค
อืม
อ่ารัตนบุรีครับ
เราจะอยู่ใต้ต้นไม้ต้นย่างบักใหญ่เลย
อ่าสุดท้ายเพิ่นก็เอากับของมาฝากอ้าย
แม่นเพิ่นก็เอามามีใส่ขอดมีต้มต้มหยังต้มแซ่บเนาะต้มปมบ่
บ่ลวกจิ้ม
ลวกจิ้มเตะ
ครับ
หาไร่บ่
ครับ
โอ้ยสุดยอด
กับก้อย
อืม อีหล่ามาแล้ว
โอ้ยหลามาแล้ว โอ้
ปาด
ครับสวัสดีครับ
หน้าคือใสปิงบิงแท้
เออ
ได้ยินข่าวว่า
โอ้มาเป็นสาย โอ้เพิ่นแซวเพิ่นเนี่ยนะ โอ้
ยอดเลยครับพี่น้อง
ดีเนาะอายกันใส่เนาะ ฮะ มีคนโทรเอิ้นโทรบอกไหม
รถจอดปั๊บมีคนโทรบอกเลย
โอ้สุดยอด
เขาก็บ่ได้คือเจ้าเนาะ
เอ้า
มีประโยชน์
เตี้ย
บ่โทรบอก
ห่วย
เขาเขากู้แล้วนะ
เขาอีกแล้วเขาอีกแล้ว
เขาก็บ่ได้คือเจ้าน่ะเสี่ยบี้
ข่อยก็พึ่งมาข่อยพาป๋าอำนาจข่อยพาป๋าอำนาจไปอาบน้ำไปหาผักหาหญ้ามาเห็นกับเขาสู่แม่สุภาพกินเพิ่นสบอยเพิ่นเมื่อยน้ำญาติพี่น้องเพิ่น
เออเออ
เออ ก็เลยเบิ่งแย่งเพิ่นตัว ผู้เฒ่าเนาะ
ผู้ใดน่ะ
เอฟซีเพื่อนมาเพื่อนน้ำมา
น้ำหมา น้ำหมาเหรอใช่น้ำหมาเลยบ่
เอฟซีเพิ่นนำมา
เอา
โอ้ยอายกันใส่กับพ่ออายกันใส่เว้ย
ฝ้าห้องนึกว่าเรา
บ่ได้รักมา
เราจะผ่าผ้า
นี่แหละ นี่แหละเต็ม
ใส่ใส่ใส่หุ่นส่วนท่านกำนันอยู่ใส่ล่ะเจ้าของโรงน้ำไหม เจ้าของโรงน้ำมาได้มาติ โอ้ย
อ๋อพี่ไม่เดี๋ยวจอดรถที่ไหนจ้ะ มาถึงนานแล้วเหรอแม่
เฮ้ยแม่
เอาเรียกแม่ผู้ใดนะผู้ใดเป็นแม่
ทางไหนมา
โอ้คุณบ่ ผู้จัดการเนาะ
เจ้าไปประกาศโทรโข่งอยู่ใส่มา
เสียงกับนี้ครับ
เออ
ประกาศโทรโข่งใหญ่ไหม
โอ้ยเสียง
ประกาศโทรโข่งใหญ่
โอ้ ถ้าบ่ได้เสียโน่นนี่บรรยากาศบ่ดีเลย
แม่น ข่อยชนะเลือดบ่เอาสารลงให้นะ
เออ
จะเป็นพระเอกได้
แม่น
เลยที่
แอดซิดนะฟุตบอลแอดซิดเลย
เอาบ่ตกแค่แน่นอนเวลานี้ผ่านไปแล้ว
ผ่านไปแล้ว
ครับ
พูดมันไหลไปหมุนผ่าน
มื้อนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษบัตรหน้างานร้อยยี่สิบบาท
น่ะ
บัตรออนไลน์ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองกับบัตรสีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
สอดแจ้งบ่
บ่รู้ว่าสิได้ไรเมื่อใดอีกดิ
แม่นสอดแจ้งบ่มื้อนี้
บ่รู้ มื้อมื้อเช้านี้เท่าไหร่หกโมงครึ่ง
ดี
ว้ายอาญาเห็นเห็นพอที่ตะเวนเนียน
ได้อยู่เบิ่งอยู่บ่
เอียงอันยะ
เอียง
เอียงอันยะ
ขยะนี่เห็นว่าแดนเซอร์มันเป็นคนอาญานี่เป็นเป็นภาพ
หวี
ศิลปินทำลาย
เฮ้ย
กิ๊บแหวะ ว้ากิ๊บแหวะ
เจ้าภาพเจ้าภาพ
ท่านได้ท่านได้แต่ใดมา
ท่านก็ไม่ได้ถ่ายรูปป่ะ
คลิปนี้ท่านได้
อ๋อคุณละครับ
แต่ใดมา
คุณละครับข้างนอกคุณละครับ
อยู่พุ่นแหละครับไปแก่งๆ
ตัวยังหน่อย
มันขึ้นเวทีคือผู้ใหญ่เนี่ย ขึ้นเวทีผู้ใหญ่ไง
เอาถ่ายถ่ายถ่ายสจ
เอาทั้งสจเชิญ ถ่ายตรงนี้เลย
เจ้าไทยยังไง
เอากล้องเข้านั่นไม่เป็นอย่างได้ขอเห็นนั่นนี่
วันนี้แม่เปิด
เพราะนั่นนี่มันไม่กล้อง
ชิวๆแม่
มาสร้างว่าแท้
ยืนอยู่หลัง
เน็ตเร็วเน็ตจ้า
ต้องเปลี่ยนปู้เด้
ปวนไปโป้ได้ล่ะนี่
อ่า โป้พันกว่าบาทเลยจังสีสูเขาได้
กับพันกว่าได้ล่ะนี่
โอ้ย
โอ้ยมันความมันจะอยู่หัวให้เนาะ
เบิ่งเอาครับว่าส่องไหนมาไทยอีหลาแน่นี่พี่ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ ยางเด้อยางเด้อ ยาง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 
เอ้าบ่มีแล้วเนาะบ่มีแล้ว
เอาใส่ดอกแม่
เอาเอาเอาร้อนอ่ะ
แซ่บบ่ตรงอึง
อุ้ยคิดถึงเลย
พลังอึง
บอกการเลย
นั่นก็ดีจัง
มีอย่างดอก
ไปนอนบ้านบอก ฮะนอนบ้านใด เออ
ไม่กัดนิ้ว
คมบ่
กลับบ้านมามื้อนี้กลับสีเกตบ่
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นมันมืด
ไหม
เออ
นี่จ้าสุดท้ายจ้า
เก้าสิบเก้า ดอลลาร์
คลิปแล้ว
พี่ถ่ายรูปบ่ครับ
ต้องมานอน
อุ๋งอิง
เดี๋ยวเราเราสลอง
แม่ขอถ่ายรูปหน่อย หนู
นี่ยังครับ
เขาขอแม่แม่ขอถ่ายรูป
ขออนุญาตนะคะวันนี้มดเยอะนะคะไม่ต้องเดิน
มาฮะ เอากล้องมาครับ เอาโทรศัพท์มา
ไปนอนรอเธอเธอตื่นบ่ายพ่อออกมาก่อน
ครับ
สวย
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ